วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีบุรีรัมย์ตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2473 ตั้งอยู่ทางทิศใต้ห่างจากศาลากลางจังหวัดบุรีรัมย์ประมาณ 1 กิโลเมตร ถนนสายบุรีรัมย์ประโคนชัย ตำบลอีสาน อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ มีพื้นที่ทั้งหมดประมาณ 350 ไร่ มีไร่ฝึกนักศึกษาทั้งหมด 871 ไร่ ตั้งอยู่ที่บ้านสามศิลา ตำบลหินเหล็กไฟ อำเภอคูเมือง อยู่ห่างจากวิทยาลัยประมาณ 40 กิโลเมตร ปรัชญา เรียนดี มีฝีมือ ยึดถือวินัย รับใช้สังคม เอกลักษณ์บริการวิชาชีพเกษตรสู่ชุมชน อัตลักษณ์ มีจิตสาธารณะ วิสัยทัศน์ ผลิตและพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษาเกษตรสู่สากล พันธกิจ 1. จัดกระบวนการเรียนรู้ภายใต้แนวทางเศรษฐกิจพอเพียง ให้มีคุณภาพและมาตรฐานวิชาชีพ 2. เปิดโอกาสทางการศึกษาที่หลากหลาย 3. สร้างธุรกิจงานฟาร์มและโรงงานให้เป็นแบบอย่างในการประกอบอาชีพ 4. ส่งเสริมและสนับสนุนการประกอบอาชีพของชุมชนให้เข้มแข็งและพึ่งตนเองได้ 5. ส่งเสริมการเรียนรู้ด้านภาษาเพื่อรองรับประชาคมอาเซียน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจุฑาธิมาศนินนท์ นักศึกษาวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีบุรีรัมย์ กำลังศึกษาอยู่ในระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงชั้นปีที่ 1 เราเรียนรู้ด้วยงานการฝึกหัด เราปฏิบัติเพื่อหวังทางศึกษา หาเลี้ยงชีพเพื่อชีวิตพัฒนา ใช้วิชาเพื่อบริการงานสังคม โดยวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีบุรีรัมย์ของเรามีสวัสดิการให้นักเรียนนักศึกษาในระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพ เรียนฟรี นักเรียนนักศึกษาจะได้เรียนฟรีตลอดระยะเวลาหลักสูตร 3 ปีในระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพ อยู่ฟรี นักเรียนนักศึกษาจะได้อยู่ในหอพักหญิงและหอพักชาย โดยมีท่านครูอาจารย์ดูแลอย่างใกล้ชิด กินฟรี นักเรียนนักศึกษาจะได้รับประทานอาหารฟรี 3 มื้อทุกวัน และในระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือระดับชั้นปวส นักเรียนนักศึกษาจะได้รับสวัสดิการจากทางวิทยาลัยคือ หอพักฟรี และจะได้เข้ากองทุนสนับสนุนกู้ยืมเพื่อการศึกษา หรือกองทุนกยศ จนจบหลักสูตร ถ้าเพื่อนๆน้องๆคนไหนสนใจที่จะเข้ามาศึกษาต่อในรั้ววิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีบุรีรัมย์ของเรา ที่เปี่ยมไปด้วยคุณภาพ ก็ขอเชิญนะคะ เข้ามาร่วมเป็นสมาชิกเขียวขาวเหลืองด้วยกันค่ะ
วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีบุรีรัมย์ โดยการนำของดร.สุกุล สุวรรณธาดา ตำแหน่งผู้อำนวยการ ร่วมด้วยรองผู้อำนวยการ 4 ท่าน 1. นายเขลางค์ วงศ์วิเชียร 2. นายทักษ์ สุขแก้ว 3. นายอดุล ผิวผัน 4. นางลำพูน ครอบแก้ว หลักสูตรที่เปิดสอน ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช รับผู้ที่จบชั้นม.3 หรือเทียบเท่า ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือ ปวส รับผู้จบชั้น ปวช หรือม.6 เปิดสอนใน 7 สาขาวิชาได้แก่ 1. สาขาวิชาพืชศาสตร์ จัดการเรียนการสอนเพื่อให้นักเรียนนักศึกษามีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการผลิตพืช เริ่มต้นจากการเพาะปลูก การดูแลรักษาเก็บเกี่ยวผลผลิต ตลอดจนการนำผลผลิตไปบริโภค จำหน่ายและแปรรูปผลิตภัณฑ์ที่ได้มาตรฐาน 2. สาขาวิชาสัตวศาสตร์ จัดการเรียนการสอนเพื่อให้นักเรียนนักศึกษาจัดการดำเนินการด้านการผลิตสัตว์มีทัศนคติที่ดี และตระหนักถึงความสำคัญของสิ่งแวดล้อมที่เกี่ยวข้องกับงานด้านการผลิตสัตว์ทั้งทางตรงและทางอ้อม 3. สาขาวิชาช่างกลเกษตร เปิดสอนทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติ โดยเน้นให้นักเรียนนักศึกษาได้เรียนรู้และฝึกปฏิบัติจริง จนเกิดทักษะและความชำนาญ สามารถนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ 4. สาขาวิชาอุตสาหกรรมเกษตร จัดการเรียนการสอนเพื่อให้นักเรียนนักศึกษา เน้นการเรียนรู้ด้านการจัดการผลผลิตหลังการเก็บเกี่ยว เพื่อให้มีความเข้าใจลักษณะคุณภาพของผลผลิตทางการเกษตร การถนอมอาหารจากผลิตภัณฑ์พืชและสัตว์ ให้ได้รับการรับรองคุณภาพมาตรฐานตามที่อย.กำหนด 5. สาขาวิชาการบัญชี จัดการเรียนการสอนเพื่อให้มีความรู้ความสามารถทางด้านวิชาชีพบัญชี สามารถนำทฤษฎีไปประยุกต์ใช้ได้อย่างถูกต้อง ตลอดจนมีคุณธรรม จริยธรรม และยึดมั่นในจรรยาบรรณแห่งวิชาชีพ อันเป็นทรัพยากรบุคคลที่มีคุณค่าต่อการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ 6. สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ จัดการเรียนการสอนเพื่อให้นักเรียนนักศึกษาได้เรียนรู้เกี่ยวกับหลักการและเทคนิคในการนำคอมพิวเตอร์ไปใช้งานธุรกิจด้านต่างๆ เพื่อให้การดำเนินงานทางธุรกิจเป็นไปอย่างสะดวกรวดเร็วถูกต้องและมีประสิทธิภาพ 7. สาขาวิชาเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ จัดการเรียนการสอนด้านการเลี้ยงสัตว์น้ำ การวิเคราะห์และควบคุมคุณภาพน้ำ การควบคุมโรคในสัตว์น้ำ ตลอดทั้งการเรียนรู้ทางด้านวิชาการต่างๆที่เกี่ยวกับประมง สวัสดิการที่ได้รับ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีบุรีรัมย์ได้จัดสวัสดิการให้แก่นักเรียนนักศึกษาดังนี้ 1. กิจกรรมองค์การเกษตรกรในอนาคตแห่งประเทศไทย 2. ศูนย์อินเทอร์เน็ต 3. การประกันสุขภาพ 4. การจัดหางาน 5. ทุนการศึกษา 6. การประกันอุบัติเหตุ 7. กีฬาสี 8. นักศึกษาวิชาทหาร 9. กิจกรรมลูกเสือ 10. หอพักนักศึกษา 11. กองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษา 12. การเรียนรู้ด้วยตนเอง 13. โครงการหารายได้ระหว่างเรียน โครงการฝึกประสบการณ์ต่างประเทศ ประเทศเดนมาร์ก สิ่งที่ได้รับจากการฝึกงานฟาร์มที่ประเทศเดนมาร์กก็คือ ประสบการณ์ฟาร์มสุกรหรือโคนม หลักสูตรทวิภาคีไทยอิสราเอล สิ่งที่ได้รับจากการเรียนฝึกงานที่ประเทศอิสราเอลก็คือ ประสบการณ์งานไร่ สวนผลไม้หรือผัก การศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ด้านการศึกษาเรียนรู้กับประเทศต่างๆ เช่น ประเทศเดนมาร์ก อิสราเอล แคนาดา และประเทศเกาหลี รวมทั้งกิจกรรมองค์การเกษตรกรในอนาคตแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จึงส่งผลให้วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีบุรีรัมย์ได้รับการคัดเลือกให้เป็นสถานศึกษาดีเด่นของกรมอาชีวศึกษาในปีพุทธศักราช 2530 รางวัลสถานศึกษาพระราชทาน 3 ครั้งภายใน 10 ปี และรางวัลนักศึกษาพระราชทานระดับอุดมศึกษาต่ำกว่าปริญญาตรี รวมทั้งรางวัลจากการแข่งขันประกวดทักษะทางวิชาการ และรางวัลอื่นๆอีกมากมาย เพื่อให้สอดคล้องกับคำขวัญวิทยาลัยที่ว่า เรียนดี มีฝีมือ ยึดถือวินัย รับใช้สังคม
วิทยาลัยไหนชื่อลือชามันรักปริญญาไว้แนบดวงใจ วิทยาลัยไหนเทิดทูนไทยสร้างสรรค์ชาติไทยสร้างไทยเลอล้ำ
วิทยาการนั้นเรื่องลือไกลโอวิทยาลัยไว้ชื่อบุรีรัมย์วิทยากรสอนสั่งแนวนำให้ผืนกสิกรรมนำชีพกสิกร
โอ้งา
วิทยาลัย
ชื่นใจ
ผืนไกลอวร
อยู่แดนไหนดวงจิตอาทรยังใครแรมร้อนหวนคืน
มิ่งขวัญ
พิรุณนำชัย
ตั้งใจ
ให้ไทยยงยืน
ช่วยกันพลิกเอาที่ทำพื้นมาช่วยกันฟื้นดินทำ
วิทยาลัยนั้นเด่นความดีสร้างสรรค์ธรณีเป็นที่กสิกรรม สอนเยาวชนเกษตรบุรีรัมย์ให้รักกสิกรรมนำชื่อกสิกร วิทยาลัยไหนชื่อลือชามันรักปริญญาไว้แนบดวงใจ วิทยาลัยไหนเทิดทูนไทยสร้างสรรค์ชาติไทยสร้างไทยเลอล้ำ
วิทยาการนั้นเรื่องลือไกลโอวิทยาลัยไว้ชื่อบุรีรัมย์วิทยากรสอนสั่งแนวนำให้ผืนกสิกรรมนำชีพกสิกร
โอ้งา
วิทยาลัย
ชื่นใจ
ถึงไกลอาวรณ์
อยู่แดนไหนดวงจิตอาทรยังใครแรมร้อนหวนคืน
มิ่งขวัญ
พิรุณนำชัย
ตั้งใจ
ให้ไทยยงยืน
ช่วยกันพลิกเอาที่ทำพื้นมาช่วยกันฟื้นดินทำ
วิทยาลัยนั้นเด่นความดีสร้างสรรค์ธรณีเป็นที่กสิกรรม สอนเยาวชนเกษตรบุรีรัมย์ให้รักกสิกรรมนำชื่อกสิกร